ครับสวัสดีครับ นี้เขากู้เรือกันนะครับเนี่ยเรือจม ท่า13ครับ อันนี้ที่ลงสินค้าของผมปั่นน้ำมันอยู่ข้างบนครับ เลยลงมาถ่าย ดูเขาจะกู้เรือขึ้นได้ปะ นะครับอันนี้เป็นที่ลงสินค้านะครับ เขาย้ายไปเมื่อกี้เขาดึงแล้วมันไม่ขึ้น น้ำเชี่ยวนะครับดูทุกคน แม่น้ำเมยครับ เขาจะใช้รถไถดึงนะครับ นี่เขาจะใช้รถไถดึงเมื่อกี้นี้เขาดึงไปทางนี้แล้วมันไม่ขึ้นเชือกขาดแต่เขาจะดึงไปทางโน้นแทน ร่วมแรงร่วมใจครับ ดูทางโน้นเขาเอารถลงมาในน้ำเลยเห็นไหม ถ้าไม่ได้เขาก็เอาสินค้ามาลงตามท่าเอาครับ นั่นก็คือเขากำลังปลูกอยู่ครับ มีทีมงานปลูกอยู่ ดูว่าเขาจะกู้ได้ไหม ให้กำลังใจอย่างเดียวครับ เอาละ ผมก็ไม่รู้ว่ามันลำใหญ่ไหมจะดูดิว่ามันจะลำใหญ่ไหม เขาบอกว่ามันลงไปตรงนี้แหละตรงนี้แหละ เดาเอา ฟังเขาไม่รู้เรื่องหรอก อ๋อนี่รถมา เอา10 ล้อมาลากด้วย อ๋อเขาเอาดินมาลง ล้อดินมาลงตรงนี้ เขายังผูกอยู่นะครับเขายังผูกอยู่ข้างล่างอยู่ยังผูกไม่เสร็จ นี่เขาเอาหินมาเทนะครับเนี่ย เอาหินมาเททำทาง ครึ่งหนึ่ง ดำหินดำหิน ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง ทางมันเริ่มจะนี้ละเอาดินมาโรยหน้า โอ้ ครับเรือขึ้นแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ผูกเสร็จแล้วมันผูกเสร็จแล้ว สรุปแล้วเอาขึ้นไหม รอลุ้นกันครับทุกคน เอาแล้วครับ ดึงแล้วดึงแล้วทุกคน ดึงแล้วดึงแล้ว ขึ้นแล้ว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 ทุกคน ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ตามเชือกตามมาแล้ว โอ้ยขึ้นแล้วทุกคนโน่นโน่นโน่นเชิดหัวขึ้นมาแล้ว ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ เป็นเรือใส่สินค้านะครับ เรือเปล่าน่าจะโดนกระแสน้ำพัด เอาละเอาละเอาละช่วยกันช่วยกัน โอ้อะไรจะมาสู้ความสามัคคีได้ครับ อ๋อเป็นเรือใส่สินค้าข้ามไป หุยเล่หุยหุยเล่หุย เดี๋ยวเขาก็วิดน้ำออกครับ เรียบร้อยครับ โอ้เก่งมาก เชลงไปตกเลย สายใกล้เกิน เรียบร้อยครับนู่น เรือแบบนู้นครับ นู่นเรือที่เขาใส่สินค้าอยู่แบบนั้นน่ะ ที่ไม่มีหลังคานั่นน่ะ โอเคผมลาไปก่อนครับ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเขาจะลากขึ้นทางนี้อีก มาทางนี้ก็มาทางนี้แทน <laughs> ลากขึ้นมาข้างบนเลยนะ นี่ครับขึ้นมาแล้ว โอ้โห โอ้มันมีน้ำอยู่ มีน้ำอยู่มันก็เลยแบบ มันมีน้ำอยู่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็ วักน้ำออกโอเคครับไปก่อนครับทุกคน ขอบคุณครับสวัสดีครับ